ค่ะที่ประธานก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆที่ไปเดินทางไปฝึกงานที่บริษัทเซ็นทรัลนะคะ น้องๆรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
น้องรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความคาดหวังอยู่ค่ะ
แล้วน้องคิดเห็นยังไงกับการที่ไปฝึกงานครั้งนี้ว่าคาดหวังมากไหมคะ
ถ้าเต็มร้อยก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ หนูให้ เก้าสิบเลยค่ะ
คือคาดหวังเกินไปคือคาดหวังเนี้ยคาดหวังในเรื่องการเงินหรือว่าการเอ่อสวัสดิการหรือว่าการแบบเอ้ยจะไปเจอไอ้ผู้จัดการหรือว่าเป็นยังไงคาดหวังคาดคาดหวังจากอะไร
ตอนนี้คือคาดหวังจากเงินค่ะ
อ๋อคือไปถึงคาดหวังจากเงินเลย
เงินค่ะ แล้วก็ก็คือแบบประสบการณ์คือแบบฟรีประสบการณ์แล้วก็แบบได้เรียนรู้ชีวิตว่าการที่เราจะได้เงินเดือนใช้ในแต่ละเดือนน่ะเป็นยังไง ก็เลยแบบเออเอา
เพราะอะไรนี้คะเพราะว่าเงินเท่านั้นค่ะที่น้องอินติงค่ะขอบคุณค่ะและขอให้น้องเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ
Say hi goodbye
น้องวันนี้นะคะที่นี่ก็จะมาสัมภาษณ์น้องบีมค่ะว่าไปฝึกงานคาดหวังอะไรมากไหมคะ
ไม่คาดอะไรค่ะ แต่อย่างที่จะไปก็คือจะตั้งใจหาเงินเพื่อจะซื้อ iPhone สิบห้า Pro Max ค่ะ
แล้วเออน้องคาดหวังหรืออยากได้ประสบการณ์หรืออยากได้เงินกลับมาคะน้อง
อยากได้ประสบการณ์ค่ะแบบ เราโตขึ้นไปเราก็แบบว่าจะได้แบบเออรู้หน้าที่เลยว่าทำงานมันเหนื่อยขนาดไหนค่ะ
ขอให้น้องโชคดีในการทำงานนะคะขอบคุณค่ะนี่ค่ะแล้วก็สัมภาษณ์นะคะ น้องที่ไปฝึกงานบริษัทเซ็นทรัลนะคะว่า น้องรู้สึกยังไงบ้างกับการไปฝึกงานครั้งแรกในครั้งนี้รู้สึกว่าคาดหวังอะไรมากไหมคะ
คาดหวังค่ะ อย่างแรกก็คาดหวังว่าจะมีเจ้านายดี อย่างที่สองก็เป็นเรื่องเงินค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
ขอให้น้องเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้น้องจะไปฝึกงานนะคะน้องอยากคาดหวังอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะ
น้องมีแรงบันดาลใจอะไรไหมที่จะกับการไปฝึกงานครั้งนี้
ก็มีแฟนค่ะ
อุ้ยจบ ขอขอให้เดินทางโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่มาทางก็จะมาสัมภาษณ์น้องค่ะที่จะเดินทางไปฝึกงานที่บริษัทเซ็นทรัลน้องรู้สึกยังไงบ้างคะน้อง
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
รู้สึกว่าเดินทางไกลครั้งแรกไหมคะหรือเคยไปกรุงเทพมหานครมาแล้วคะ
เคยไปมาแล้ว
แล้วน้องคาดหวังอะไรกับตัวเองในการฝึกงานครั้งนี้บ้างคะ
อยากได้ อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันอย่างทองค่ะ
ได้ผัวฝรั่งเขาบอกค่ะ
ขอน้องโชคดีในการฝึกงานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ เอ็น วี ซี บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ค่ะ